สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ไฮไลท์ของ FIFA Pro Club นะครับสึนามิ อีสปอร์ต ครับ วันนี้ชมการแข่งขันที่เจอกับแก๊งเตอร์ซิตี้นะครับ นี่เป็นไลฟ์สิบเอ็ดตัวจริงนะครับ วัฒนต้นชนกันจิ จอสเบลิส มาสโลครับ ปามเบกัส โชเวฟ โบท โอ๊ต ทริปเปิลดิว ก่อกล้อง และก็เขื่อน เกมนัดแรกครับสึนามิในชุดสีน้ำเงินครับ เจอกับแก๊งสเตอร์ในชุดสีแดง จังหวะแรกเนี่ยมยกเข้ามาไม่ได้ครับอีกครั้งหนึ่งเขื่อนได้บอลพาไปสุดเส้นแล้วตบเข้ามาแต่ว่าแหมโดนสกัดทิ้งออกไปครับเป็นลูกเตะมุม แต่มุมในเกมนี้ครับนาทีที่ ยี่สิบ ของการแข่งขันเลือกไปที่เสาแรกครับแล้วก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูครับ โอกาสของสึนามิอีกครั้งครับจะขึ้นมาโอ๊ตแทงสวยเลยครับลูกนี้เขื่อนหลุดไปแล้วทำอย่างไรเขื่อนเทิร์นสวยเลยครับหมุนดีแล้วไหลมาแต่ไม่ได้นะครับมาติดกองหลังของแก๊งเตอร์ ครึ่งแรกเนี่ยจบที่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ โอกาสมีไม่มากเท่าไหร่นะครับ ดูเกมครึ่งหลังครับ ปานไบกัสพาขึ้นมาให้มาที่โอ๊ตโอ๊ตมาที่ก้องก้องสวยเลยครับจังหวะนี้ก้องช้าไปหน่อยโอ้โหไม่ได้ยิงแล้วโดนเคลียร์ทิ้งเลยครับ โอกาสของแก๊งสเตอร์จะขึ้นเกมมาบ้างครับแก๊งสเตอร์โอ้โหหมุนมาดีมากครับแล้วก็ให้มาสวยเลยปั๊มบอลกันยังได้อยู่ ออกมายังได้ครับริมเส้นแล้วครอสเข้ามาโฉบได้ด้วยแต่โอ้โหหลุดกรอบออกไปครับวัฒนต้นออกไม่โดนบอลแล้ว โอกาสของสึนามิครับคู่นี้แลกกันสนุกดีทีเดียวนะครับถึงแม้โอกาสจะจะยังใจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ให้บอลไม่ดีแล้วครับเขื่อนแต่จังหวะนี้ไปไม่พ้นปาล์มเบกัสแล้วครับเขื่อนอีกทีครับเล่น หนึ่งสอง ครับโอ้สวยแล้วครับเขื่อนเข้ามาแล้วตบมากล้องยิงโอ้โหไม่เข้าครับดูภาพช้าคุณผู้ชม เขื่อนตบมากล้องโอ้โหโดนหนาไปนิดนะครับแม่ถ้าบางอีกหน่อยมีโอกาสเป็นประตู เตะมุมครับคราวนี้โดนเคลียร์ทิ้งมาแถวสองโมง เป็นบอลของ แก๊งเตอร์แล้วครับแก๊งเตอร์พาขึ้นมาสวยเลยครับจะเล่นเกม counter attack แก๊งเตอร์มีจังหวะด้วยครับโอ้โหยกมาดีเลยแต่แหมวัฒนต้นอ่านแล้วครับลูกนี้ รับไม่ดีเลยครับ อ้าวแต่ออกบอลไม่ดีครับวัฒนต้น แล้วแก๊งเตอร์ขึ้นมาได้พลิกหมุนสวยครับออกไปด้านไกลดึงเข้ามาสวยเลยให้มายิงเรียบร้อยเลยครับเป็นประตูขึ้นนำของแก๊งสเตอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับความผิดพลาดในการออกบอลของวัฒนต้นครับ ทำให้ทีมเสียประตูเลยครับนี่ครับดูจังหวะมาความผิดพลาดครับ โดนลงโทษเลยครับ เวลาเหลือไม่มากแล้วครับสึนามิเองต้องเร่งเครื่องเพื่อจะเอาประตูตีเสมอลูกนี้ให้มันล้ำหน้าอีกครับ โอกาสท้ายเกมไม่ได้ครับจบเกมนี้เป็นแก๊งสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะสึนามิไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหประตูเดียวที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากความผิดพลาดของสึนามิเองนะครับทำให้โดนลงโทษไปเลยครับ แหมก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีทีเดียวนะครับในการเจอกันเกมแรกครับ ใน FIFA Club Thailand League ของสึนามิในเกมนัดแรกนะครับ ไปดูเกมนัดที่สองครับ นัดที่สองครับสึนามิในชุดสีขาวเจอกับแก๊งสเตอร์เช่นเดิมนะครับในชุดสีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จังหวะของ แก๊งสเตอร์เอง ที่เก็บสามแต้มแรกไปแล้วในในเกมแรกกับสึนามิที่ยังไม่มีแต้มครับ ต้องเร่งหน่อยแล้วครับสึนามิ โอกาสของสึนามิครับขึ้นมาฝั่งซ้ายเขื่อน เขื่อนมาที่ปาล์มเบกัสครับให้มาที่โอ๊ต มาสวยเลยยกลูกนี้กล้องจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงโอ้โหไม่ทันครับโดนบล็อกโมงมาอีกทีหนึ่งโบ๊ทโขกอีกทีหนึ่งก็ยังติดเซฟผู้รักษาประตู ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับดูภาพช้าครับกล้องกระดกแล้วจะยิงแล้วแต่โดนบล็อกนะครับ บอลกองหลังเคลียร์กันลูกนี้โมงไม่ดีเท่าไหร่ครับมีแถวสองอย่างโบ๊ทโมงสวนไปอีกแต่ไม่หนีมือประตู ยังศูนย์ศูนย์ครับ ให้มาลูกนี้เอาแล้วครับไม่ดีแล้วครับแม่ชเวฟออกมาตรงนี้โดนดักได้ครับจอร์จโดนแย่งไปแล้วจังหวะของแก๊งสเตอร์เข้ามาเหมือนกันแก๊งสเตอร์ปาดเข้ามาแต่โอ้โหวัฒนะต้นครับโชว์ ดักได้ครับลูกนี้อู่ถ้าไม่ออกมาดักนี่เรียบร้อยนะครับโดน tap in เข้าไปง่ายๆแน่ๆ ถือว่าเซฟได้ดีครับวัฒนะต้น โอกาสของสึนามิขึ้นมาครับทิปเปิลดิวให้มาแล้วโอ๊ตลูกนี้สกัดมาแล้วกล้องยิงเข้าไปแล้วครับเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์อ้าวแต่เดี๋ยวครับมียกมือล้ำหน้าครับดูภาพช้าก่อนคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้ หมุนสกิดโดนนิดนึงแต่มันก้ำกึ่งครับ วี อาร์ ต้องเช็คหน่อยแล้วครับ วี อาร์ ตีเส้นมาแล้วโอ้นี่ครับจังหวะสกิดสุดท้ายนี่เหลื่อมอยู่ครึ่งช่วงตัวเลยครับโดน วี อาร์ เช็คไปเรียบร้อยครับไม่ได้ประตูขึ้นนำยังศูนย์ศูนย์ จังหวะอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่มีธงครับกอกล้องตบมาแต่ไม่ทันนะครับแม่เข้าไม่ถึงครับ ถือว่าบุกกดดันได้ดีครับสึนามิในเกมนัดนี้แต่ประตูยังไม่มาครับ แก๊งสเตอร์โอกาสน้อยแต่แต่ก็มีเหมือนกันนะครับมีหือมีอือเหมือนกันอ้าวครับลูกนี้ลากมาได้สวยครับโอ๊ตให้มาที่เขื่อนเขื่อนหลุดไปอีกแล้วครับเขื่อนยังไงดีลูกนี้เข้าเขตโทษได้เขื่อนตบเข้ามากล้องยิงติดบล็อกอีกครับไม่ได้ครับอีกทีหนึ่งเขื่อนได้ไหมไม่ได้เลยครับมาโดนเคลียร์ทิ้ง โอ้เสียดายเลยครับโอกาสที่หลุดขึ้นไปของเขื่อนนะทำอะไรไม่ได้ แต่มุมครับสึนามิ เลือกเล่นเสาสองครับตรงนั้นมีมาสโลมาสโลโคกลูกนี้โอ้โหประตูเซฟครับ อีกครั้งครับแต่มุม คราวนี้เหมือนจะเลือกเสาแรกครับจอดขึ้นโขกโดนสกัดทิ้งออกอีกโอ้โหไม่ได้ครับสองครั้งสองครา เอ้าย้ำอีกครั้งครับลูกเตะมุมอีกทีนึงโดนชกออกมาแล้ว เคลียร์ออกไปเลยครับแม่จบครึ่งแรกก็ยังศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังครับ เกมของแก๊งสเตอร์ครึ่งหลังดูดีขึ้นครับมีโอกาสได้บุกลูกนี้ยกมาสวยเลยแล้วมาสโลลูกนี้อ้าวกรรมการเป่าฟาวเหลืองด้วย อ้าวเหลืองยังไงครับโอ้โหเหมือนจะไม่มีอะไรแต่โดนเหลืองซะงั้นครับมาสโล ลูกฟรีคิกของแก๊งสเตอร์ครับ ยี่สิบสี่หลาระยะนี้ครับ บีเฟอร์ยิงลูกนี้เบาไปครับเข้ามือวัฒนต้น แต่มุมของแก๊งสเตอร์ครับนาทีที่เจ็ดสิบสาม ลากจีเข้ามาหมุนสวยครับให้มาดีเลยครับในกรอบโทษแล้วหมุนดีด้วยหลุดเข้ามาได้หลบมายิงลูกนี้ติดบล็อกครับเคลียร์ทิ้งออกไปโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับเกือบโดนเหมือนกันครับสึนามิ โอกาสของสึนามิมาบ้างครับทิปเปิลดิวทิปเปิลดิวข้างในมีไม่จ่ายยิงเองครับโอ้โหเข้ามือประตู โอ้ตัดสินใจไม่ดีในพื้นที่สุดท้ายครับโอ้ช่วงท้ายแลกกันมันเลยครับโอกาสของแก๊งสเตอร์เพื่อนขออยู่แล้วยิงลูกนี้ติดเซฟวัฒนต้นครับเคลียร์ทิ้งออกมาบอลสวนแล้วครับกอกล้อง บนมีทิปเปิลดิวครับล่างมีเขื่อนกอกล้องเลือกแปะมาตรงกลางก่อนที่โอ๊ตครับคืนกลับไปกอกล้องกอกล้องมาที่โบ๊ทโบ๊ทเลือกเล่นยังไงครับโบ๊ทยกมาทิปเปิลดิวจับได้แต่ไม่ได้ยิงครับโดนเคลียร์ออกมาโบ๊ทพักอกยิงอีกทีหนึ่งติดบล็อกครับบอลจังหวะสองโบงชงไปโบ๊ทยังได้คืนกลับมาตรงทิปเปิลดิวยิงก็ติดบล็อกอีกครับไม่ได้ครับ play นี้ ยังลุยต่อครับสึนามิครับต้องการสามคะแนนหน่อยครับเกมแรกนะศูนย์แต้มไปแล้วให้มาที่เขื่อนด้านในขออยู่เขื่อนเปิดมาไม่ดีแล้วครับเข้ามือประตู พยายามจะออกบอลเร็วจะสวนเหมือนกันครับแก๊งสเตอร์แต่สวนไม่ได้แล้วครับ ช่วงท้ายยังไงครับเคลียร์ทิ้งออกมาเวลาจะหมดแล้วครับและปานไปกัสรีบให้มาสุดท้ายก็จบเกมครับกลายเป็นเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์ครับในเกมนัดที่สองของสึนามิอีสปอร์ต สรุปผลครับเกมนัดแรกนะแพ้กับแก๊งสเตอร์ไปหนึ่งต่อศูนย์ครับนัดที่สองเสมอไปศูนย์ต่อศูนย์เท่ากับว่าออกสตาร์ทในลีกแมตช์เกมแรกครับของสึนามิจากสองเกมนั้นเก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับ Man of the Match ในเกมนี้ครับ นัดแรกนะเป็นชเวฟครับที่ได้ Man of the Match ไปที่ เจ็ดจุดสอง ครับเรตติ้งขณะที่นัดที่สองครับโอ๊ตครับเรตติ้งอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ ส่วนเกมนัดต่อไปครับที่จะได้ชมกันในไฮไลท์ อี พี สองครับเป็นเกมที่จะเล่นใน เอฟ ที ครับ FIFA Thailand เป็นลีกแมตช์นะครับเกมแรกจะเจอกับ The Last ส่วนเกมที่สองจะเจอกับ Space Y ก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับถ่ายทอดสดให้ชมทุกวันพุธนะครับสำหรับ Tsunami eSport ให้ได้ชมกันครับรันโปรขับไปด้วยกันครับ อี พี นี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ